เรื่องหมอปลายเพิ่งมีคนตั้งคำถามว่าทำนายผิดควรโดนลงโทษอ๋อหมอปลายนี่ผมไม่เห็นเลยฮะ อันนี้เหรอของหมอปลาย อันนี้คือสำนักข่าวอมรินทร์ไปสัมภาษณ์เหรอครับเมื่อ2วันที่แล้ววันที่2เดือน8
มีโอกาสที่จะลดลง
น่าจะมีอีกชุดใหญ่ๆภายในวันสองวันนี้ซึ่งคำว่าใหญ่เนี่ยขอใช้คำว่าใหญ่แบบไฟกระพริบเลยอ่ะ
โอ้ อืม
ก็คือคน ชาวบ้านแถวนั้นก็คืออพยพเนาะอย่าเพิ่งห่วงบ้านห่วงตัวเองก่อน
มันจะมีการเสียเลือดเสียเนื้อเพิ่มไหมครับ
คิดว่ามี
แล้วสรุปมันมีไหมวัน2วันที่ผ่านมามันมีการปะทะไหมครับเพราะว่าอันนี้มันเขาสัมภาษณ์วันที่2วัน2วันก็คือวันที่3กับวันที่4วันนี้มันก็จบวันที่4แล้วข่าว2สิงหาใช่ไงครับข่าว2สิงหาแล้วเขาบอกว่าภายในวัน2วันนี้จะมีการปะทะก็คือวันที่3กับวันที่4ซึ่งวันนี้มันวันที่4จะจบวันแล้ว มันไม่มีใช่ไหม
แต่มันก็โหดกว่าก่อนหน้านี้หรือเปล่าหรือว่า
โหดกว่า
แล้วหมอปลายเขาคุยกันเยอะแยะมันไม่ขี้คายหรอกคะเจรจาทั่ว
เออ มีเจรจาเยอะไปหมด
เพราะตอนนี้ก็ดูงัดหลักฐานเข้ามาสู้มันดูเหมือนจะจบมันดู
เหมือนจะจบใช่ไหม
ค่ะ
คือดูข่าวแล้วกลัว กลัวทุกวันเพราะว่าคิดว่าจากสิ่งที่เห็นนะไอ้ก้อนใหญ่ๆแข็งๆอะค่ะ <laughs> ก้อนใหญ่ๆแข็ง
ก้อนใหญ่ๆแข็งๆคืออะไร ฮะ
แล้วช่องข่าวนี่ไม่รู้เป็นอะไรชอบให้แสงนางจัง
<laughs> เอ้ย
ๆนะ ตัวที่เป็นกิมมิกเลยอะ ยังไม่เริ่ม
อืม
ยังไม่ออกแล้วคิดว่าต้อง
คือ ท้องผูกเหรอ ก้อนใหญ่ๆแข็งๆมันยังไม่ออกมันท้องผูกเหรอหรือว่าอะไรขี้ไม่ออกเบ่งมานานลิสีดวงหรือเปล่าอันนี้ หมอปลายพูดถึงลิสีดวงหรือเปล่า ไม่ได้พูดถึง เรื่องของปัญหาไทยกัมพูชาหรือเปล่า
ใช้ถ้าไม่ใช้ปีนี้แล้วใช้ปีไหน
นี่จะขี้ไม่ออกไปทั้งปีเลยเหรอ มันก็ขี้ไม่ออกนี่ 4-5 วันมันก็ชิบหายแล้วนะขี้ไม่ออกทั้งปีเลยเหรอต้องไปกินยาถ่ายแล้วนะอันเนี้ย
หมายถึงฝั่งเราหรือฝั่ง
มันเป็นเทคนิคบ่วงปล่อยข่าวลือไปแล้วเขมรมันกลัวไง เมื่อวานมันอพยพกันทั้งวันทั้งคืน
โอ้โหเป็นเทคนิคเหรอของเขมรที่ว่าแรงก็สู้ของไทยไม่ได้นะหมอปลายของดีกว่าเหรอ
อย่าใช้
อืม
อย่าใช้ยาถ่ายเอ้าขี้ไม่ออกแต่ว่าอย่าใช้ยาถ่ายแล้วให้ทำไง
เก็บไว้ก่อน
ก็ อ่า
เก็บไว้เป็นการศึกษาให้ลูก
อันขี้ไว้เป็นการศึกษาเดี๋ยวนะ นี่เขาพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ยคือต่อให้เขาพูดเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาแล้วอยู่ๆมันอะไรมันคือของแข็งมันคืออย่าใช้เก็บไว้เป็นการศึกษามันคืออะไรวะผมเริ่มงงแล้ว
ผักไม่กินไงกินแต่ยอดโดแบบพี่บิดก็ท้องผูกดิ
What the fuck
หลานได้ศึกษาเรียนรู้ดีกว่ามา
ไอวุ้นเส้นดูหมอปลายแน่เลยสั่งอพยพคนเมื่อวาน
ใช่เหรอวุ้นเส้นสั่งอพยพคนเมื่อวานเหรอเอางี้ตะกี้เนี่ยผมกดดูแล้วหยุดดูแล้วหยุดดูแล้วหยุดรัวๆจนผมงงว่าแบบเฮ้ยมันพูดเรื่องเดียวกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปหรือเปล่าวะหรือว่ามันยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูแบบไม่หยุดรวดเดียวเลยว่าเขาพูดเรื่องอะไรแล้วอยู่ๆมันเปลี่ยนเรื่องไปได้ยังไงแล้วคลิปมันก็ไม่ได้ยาวนะคลิปมันสั้นแบบไม่กี่สิบวิอ่ะ
มีโอกาสที่จะลดลง
น่าจะมีอีกชุดใหญ่ๆภายในวันสองวันนี้ซึ่งคำว่าใหญ่เนี่ยขอใช้คำว่าใหญ่แบบไฟกระพริบเลยอ่ะ
โอ้
เอาแล้ววุ้นเส้นจากทักษิณจน
อืม
ก็คือคน
ริดสีดวงทีนี้เตรียมระเบิดเลย
ชาวบ้านแถวนั้นก็คืออพยพเนาะอย่าเพิ่งห่วงบ้านห่วงตัวเองก่อน
มันจะมีการเสียเลือดเสียเนื้อเพิ่มไหมครับ
อันนี้คือคุยเรื่องอพยพ
คิดว่ามี
คุยเรื่องการปะทะ
แต่มันก็โหดกว่าก่อนหน้านี้หรือเปล่าหรือว่า
โหดกว่า
แล้วหมอปลายเขาคุยกันเยอะแยะมันไม่ขี้คายเหรอคะเจรจาทั่วโลก
เออ มี
เพราะตอนนี้
อันนี้
เจรจา
เขา
ยังเรื่องเดิมอยู่
เยอะไปหมด
งัดหลักฐานเข้ามาสู้มันดูเหมือนจะจบมัน
คุยเรื่องเจรจา
เหมือนจะจบใช่ไหม
ค่ะ
คือดูข่าวแล้วกลัว
เออ
กลัวทุกวันเพราะว่าคิดว่าจากสิ่งที่เห็นนะไอ้ก้อนใหญ่ๆแข็งๆอะค่ะ <laughs> ก้อนใหญ่ๆแข็งๆนะ
อืม
ตัวที่เป็นกิมมิกเลยอะ ยังไม่เริ่ม
อยู่ๆมันไป
อืม
ยังไม่ออก
ก้อนใหญ่ๆแข็งๆคืออะไร
แล้วคิดว่าต้องใช้ถ้าไม่ใช้ปีนี้แล้วใช้ปีไหน
หมายถึงฝั่งเราหรือฝั่ง
ฝั่งเรา
อ๋อคือหมายถึงแบบ
อย่าใช้
ระเบิดเหรอ
อืม
เก็บไว้ก่อน
ก็
หมายถึงระเบิด
อ่า
เก็บไว้เป็นการศึกษาให้ลูกหลานได้ศึกษาเรียนรู้ดีกว่าเอามาใช้
เนี่ยแต่ว่าต่อให้พูดเรื่องระเบิดแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเก็บไว้ให้ลูกหลานใช้วะ
มันจะมีโอกาสกลับมาสงบสุขปกติช่วงไหนหรือยังไงไหมครับ
สงบค่ะแต่ว่าก่อนที่จะสงบเนี่ยเขาก็จะหาวิธีเพื่อทำให้มันสงบ
อ่า
แล้วมันก็ไปกระทบกับการพูดของประเทศอื่น
มีโอกาสที่จะลดลง
คืออะไรคือบอกว่าเก็บอาวุธเอาไว้เพื่อ ให้เป็นการศึกษาให้ลูกหลานใช้ยังไงวะเนี่ยงง หมอปลายฟันธงวันสองวันนี้มีปะทะชุดใหญ่ไฟกระพริบประชาชนอย่ารีบเข้าบ้านจะโหดกว่าครั้งแรกอาวุธก้อนใหญ่ๆแข็งๆ ที่เป็นกิมมิคจะถูกนำมาใช้ คืออาวุธทุกชนิดมันก็แข็งๆหมดอะ มันมีอาวุธอะไรที่มันไม่แข็งวะทุกอย่างมันก็ต้องเป็นเหล็กหรือเปล่าวะอาวุธอะ <laughs> ถ้ามันไม่แข็งมันก็ระเบิดอะ
ไทยผิดเป็นร้อยไทยถูกหนึ่งบอกแม่นพวกเชื่อนี่โง่กว่าเขมรอีก
แม่งเอ้ย คนแชร์กันออกไป 5,700 กว่าคน ถ้าไม่จริงจับมันไปติดคุกทีครับถ้าปะทะรอบนี้ขอให้ทหารไทย ใช้ของที่มีให้เต็มที่ไปเลยพวกเราพร้อมอยู่เคียงข้างทหารไทยพวกหมอดูมันเคยดูชีวิตตัวเองไหมวะ <laughs> จริงหรือไม่ควรอยู่กับปัจจุบันดูข่าวสารของกองทัพและสื่อที่น่าเชื่อถือก็จะเดาได้ไม่ยากตอนนี้มีข่าวโดรนบินก่อกวนกองบินของทหารอากาศ โดยอาศัยโดรนสืบหาพิกัดตำแหน่งของกองบินต่างๆของทหารอากาศเพื่อจะทราบพิกัดทำอะไรสักอย่างตอนนี้กองทัพบกแจ้งมีการเสริมกำลังทหารของกัมพูชาตามแนวมากยิ่งขึ้นกองทัพอากาศเตรียมเสริมเครื่องบินโจมตีเบา AT-6 ให้ไปประจำการชายแดนกองทัพไทยเสริมเครื่องบินโจมตีเบาเพิ่มเปิดระบบป้องกันฐานบิน
อาวุธที่ไม่แข็งคือไอ้นั้นของพี่บิ๊กไงแก่แล้ว
เฮ้ย what the fuck อันนี้คือมันโอ้โหข่าวเขาละเอียดอยู่นะเนี่ยคือปัญหาของประเทศไทยเนี่ยมันคือ
ดูจากที่หมอพูดแล้วหมอนี่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสงคราม อาวุธสงครามการทูตรู้แค่ว่าได้แสงกับทำนายมั่วซั่วไปเรื่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบิดอมโด
What the fuck ทำไมมันมาวนที่มันมาบิดอามาโดอะไรได้วะเนี่ยคือมัน แม่งเอ้ยหนักจัดๆเห็นว่ามีคนแจ้งความแล้วเหรอ มีคนบอกว่าหมอปลายโดนแจ้งความเหรอ
แข็งเป็นจุดเริ่มต้นของฤทธิ์สีดวงทวาร กินน้ำเยอะๆและอย่าอั้นกันนะครับ
โอ้ย หมอปลายโดนแจ้งความ ไม่มีนะมีแค่บอกว่า ระวังถูกผมแจ้งความทนายเกิดผลบอกเตือนหมอปลาย ผมงงว่าทำไมต้องเตือนวะ ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นทนายแล้วคุณคิดว่าแบบเฮ้ยตรงนี้มึงทำผิดกฎหมายทำไมมันต้องมานั่งเตือนว่าเฮ้ยอย่าทำวะทำไมไม่แจ้งไปเลย <laughs> คือ
พี่บ่วงเคยเล่นเกมมาเกมนี้ไหมครับ s://www.youtube.com/watch v เท่ากับ kdnvpvqc
What the fuck เกมมาอะไรอีกเตือนเพื่อให้หยุดแต่เขาทำมาหลายรอบแล้วดิเขาทำมาหลายรอบแล้วมัน อะไรวะเนี่ย
Ready?
อ๋อนี่คือแบบว่าเราต้องแข่งเองเลยเหรอ อันนี้ผมไม่เคยฮะ เตือนเอาแสงเหรอ What the fuck หนักจะจัดคือผมว่าไม่รู้ว่ามัน ก็ เดี๋ยวก็ต้องดูกันนะครับว่าจะโดนไหมแต่ผมว่าไม่น่าโดนหรอก